ก็กราบสวัสดีครับ พบกับผมตี๋ใหญ่ปืนโตอีกเช่นเคย วันนี้ตี๋ใหญ่ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 3 คู่ด้วยกัน คู่แรกเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอล คู่ที่2นอริชซิตี้พบลีดยูไนเต็ด คู่ที่3เวสต์บรอมพบเซาท์แฮมป์ตัน 3 คู่นี้เตะคือวันอังคารที่ 12 พค 2567 ก่อนอื่นเลย ก่อนจะมารับชมและรับฟังคู่ที่ตี๋ใหญ่จะวิเคราะห์ ตี๋ใหญ่ก็ ขอแจ้งสกอร์ก่อนหน้านี้ที่ตี๋ใหญ่ได้วิเคราะห์มา คู่เชลซี ก็ชนะไป 3-2 ส่วนคู่ที่2ตี๋ใหญ่ก็ให้พลาดไป ส่วนคู่ แมนซีตี๋ใหญ่ก็ได้ให้ถูกไป สรุปแล้วตี๋ใหญ่พลาด2พลาด1ครับ ขออภัยพลาดไป1คู่ ถูกไป2คู่ วันนี้ก็ต้องมาขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง มาต่อที่คู่แรกของเรากันเลย คู่แรกของเราเป็นคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอาร์เซนอลเจอกัน 5 นัดล่าสุด นัดแรกเป็นทางอาร์เซนอลที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 3-1 นัดที่ 2 เป็นทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะอาร์เซนอลไปได้2-0 นัดที่ 3 เป็นทางอาร์เซนอลที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 3-2 นัดที่ 4 เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะ อาร์เซนอลภายในบ้าน 3-1 นัดที่ 5 เป็นทางอาร์เซนอลพลิกกลับมาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในบ้าน 3-1 นั่นเอง มาต่อกันที่ 5 นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรก ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเบอร์ลี่ 1-1 นัดที่ 2 เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ 4-2 นัดที่ 3 เสมอไปกับลิเวอร์พูล 2-2 นัดที่ 4 ก็เสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 อีกเช่นเคย ส่วนนัดที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 2-0 ก็ชนะภายในบ้านเลยทีเดียว ส่วน 5 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลกันบ้างที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกอาร์เซนอลชนะบอร์นมัธ 3-0 นัดที่ 2 ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกไปชนะสเปอร์ภายในบ้าน 3-2 นัดที่ 3 ชนะเชลซี 5-0 นัดที่ 4 ชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 นัดที่ 5 แพ้กับบาเยิร์นมิวนิก 1-0 นั่นเอง ส่วนตารางคะแนน อาร์เซนอลอยู่อันดับ 1 ของตารางแข่ง 36 ชนะ 26 เสมอ 5 แพ้ 5 แต้มที่ได้ 88 แต้มที่เสีย 28 แต้มที่มีทั้งหมด 83 เลยทีเดียว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยู่ที่อันดับ 8 ของตารางแข่ง 35 ชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 13 แต้มที่ได้ 52 แต้มที่เสีย 55 แต้มที่มี 54 เท่านั้นเอง ส่วนตารางเปรียบเทียบราคา ก็ได้เปิดมาที่ 0.95 แฮนดิแคปที่ -1.50 เสมอที่ 5.20 ขอไปครับเสมออยู่ที่ 4.46 สกอร์สูงอยู่ที่ 0.91 สกอร์ต่ำอยู่ที่ 0.81 คู่นี้ ราคาเสมอก็ได้เปิดมาที่ 4.90 ตี๋ใหญ่มองว่าราคาเสมอนี้ก็ เปิดมาแบบนี้ก็ดูดีไม่เยอะไม่มาก แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นตี๋ใหญ่มองว่าเสมออาจจะเป็นไปได้ยาก และค่ำคืนนี้ เตะภายในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตี๋ใหญ่ก็ ค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอาชนะไปได้ มาดู สกอร์สูงกันบ้าง เปิดมาที่ 0.91 ราคานี้ตี๋ใหญ่มองว่า ไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่ คู่นี้จะผัดกันรุกผัดกันรับ ตี๋ใหญ่มองไปว่า สกอร์ต่ำน่าสนเท่าทีเดียวตี๋ใหญ่มองว่าอาจยิงไม่เกิน 2 ลูกหรือ 3 ลูกนั่นเอง ส่วนท่านใดคิดเห็นแตกต่างจากตี๋ใหญ่ไงก็สามารถสวนตี๋ใหญ่ได้เลย มาต่อที่คู่ที่2เรานอริชซิตี้พบ ลีดยูไนเต็ดคู่นี้ต่อ ครึ่งลูก นัดแรกก็เป็นทาง ลีดยูไนเต็ดที่เอาชนะนอริชไปได้ 1-0 นัดที่2เป็นทาง ลีดที่เอาชนะนอริชไปได้3-2อีกเช่นเคย นัดที่3เป็นทางลีดอีกเช่นเคยที่เอาชนะนอริชไปได้ 2-1 นัดที่4เป็นทางลีดที่เอาชนะนอริชไปได้ 2-1 นัดที่5ก็ยังเป็น ขอไปครับนัดที่5นอริชพลิกกลับมาชนะลีดไปได้3-1นั่นเอง ส่วน5นัดล่าสุดของนอริชซิตี้ที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้นัดแรกก็ แพ้ 1-0 นัดที่2เสมอกับสวอนซีซิตี้ 2-2 นัดที่3เสมอกับบริสตอลซิตี้ 1-1 นัดที่4ชนะเปรสตัน 1-0 นัดที่5เสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ 2-2 ส่วน 5 นัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกลีดก็แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 นัดที่ 2 แพ้ให้กับ เรนเจอร์ ควีนพาร์คเรนเจอร์ 4-0 นัดที่ 3 ชนะมิดเดิลสโบร 4-3 นัดที่ 4 แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดขออภัยครับแพ้ให้กับแบล็กเบิร์น 1-0 นัดที่ 5 เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป 0-0 นั่นเอง ส่วนอันดับตารางคะแนน ลีดยูไนเต็ดอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางแข่ง 46 ชนะ 27 เสมอ 9 แพ้ 10 แต้มที่ได้ 81 แต้มที่เสีย 43 แต้มที่มี 90 ส่วนของนอริชอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางแข่ง 46 ชนะ 21 เสมอ 10 แพ้ 15 แต้มที่ได้ 79 แต้มที่เสีย 64 แต้มที่มี 73 เท่านั้นเอง ส่วนตารางเปรียบเทียบราคาคู่นี้เปิดมาที่ 0.96 แอนด์แคปที่ลบ 0.25 เสมออยู่ที่ 3.18 สกอร์สูงอยู่ที่ 0.93 สกอร์ต่ำอยู่ที่ 0.93 เช่นเดียวกัน คู่นี้มาพูดถึงราคาเสมอกันก่อน ราคาแบบนี้ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อย ตี๋ใหญ่ก็มองว่าอาจมีสิทธิ์ภายในคู่นี้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตี๋ใหญ่เชียร์ไปทาง นอริชซะมากกว่าเพราะค่ำคืนนี้เตะในบ้านของนอริช เพราะอะไรตี๋ใหญ่เลยให้ไปทางนอริช คู่นี้ต่อไม่ได้เยอะต่อแค่ ครึ่งลูกเท่านั้นเอง ตี๋ใหญ่เลยมองว่าเจ้าบ้านอย่างนอริชอาจจะดูได้เปรียบกว่า คู่นี้ตี๋ใหญ่มองว่ายิงไม่เกิน 3 ลูกตี๋ใหญ่ก็ฝากติดสกอร์ต่ำไปด้วยนิดนึง ส่วนท่านใดอยากตามก็สามารถตามได้เลยส่วนท่านใดอยากจะสวนก็สามารถสวนได้เลย มาต่อที่คู่ที่3ของเราเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบเซาท์แฮมป์ตันเจอกัน 5 นัดล่าสุด นัดแรกก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่เอาชนะ เวสต์บรอมไปได้ 2-0 นัดที่ 2 ก็ยังเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันอีกเช่นเคยที่เอาชนะ เวสต์บรอมไปได้ 2-1 นัดที่ 3 เวสต์บรอมพลิกกลับมาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 และเก็บ 3 แต้มรวดไปได้ ส่วนนัดที่ 4 เซาท์แฮมป์ตัน ชนะเวสต์บรอมภายในบ้าน 2-0 นัดที่ 5 ก็ยังเป็นเซาท์แฮมป์ตันที่บุกไปชนะเวสต์บรอม 2-1 นั่นเอง ส่วน5ล่าสุดของ เวสต์บรอมที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ นัดแรกชนะไปเลสตันไป 3-0 นัดที่ 2 แพ้ 3-0 นัดที่ 3 ก็ยังแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 นั่นเอง ส่วนนัดที่ 4 แพ้กับ ซันเดอร์แลนด์ 1-0 นัดที่ 5 ชนะลอตเทอร์แฮมไป 2-0 และชนะภายในบ้าน ส่วน5นัดล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้นัดแรกเซาก็บุกไปชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 นัดที่ 2 แพ้ให้กับสโต๊กซิตี้ภายในบ้าน 1-0 นัดที่ 3 แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้5-0เลยทีเดียว นัดที่ 4 แพ้อีกเช่นเคย 2-1 นัดที่ 5 ชนะเปเรสตันภายในบ้าน3-0 และเก็บ 3 คะแนนรวดไปได้นั่นเอง มาต่อกันที่ ตารางคะแนน เซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางแข่ง 46 ชนะ 26 เสมอ 9 แพ้ 11 แต้มที่ได้ 87 แต้มที่เสีย 63 แต้มที่มี 87 เท่านั้นเอง ส่วนเวสต์บรอม มิชอัลเบียนอยู่ที่อันดับ 5 ของตารางแข่ง 46 เท่ากัน ชนะ 21 เสมอ 12 แพ้ 13 แต้มที่ได้ 70 แต้มที่เสีย 47 แต้มที่มี 75 มาต่อกันที่ตารางเปรียบเทียบราคา คู่นี้เปิดมาที่ 0.77 แอนด์แคปไปที่ลบ 0.25 เสมออยู่ที่ 3.10 สกอร์สูงอยู่ที่ 0.83 สกอร์ต่ำอยู่ที่ 0.88 คู่นี้ตี๋ใหญ่ มองว่า ทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันอาจจะบุกไปชนะเจ้าบ้านอย่าง เวสต์บรอมมิชอัลเบียนไม่ได้ภายในคืนนี้ คู่นี้ตี๋ใหญ่ก็ มองจากราคาแบบนี้ก็ ให้ไปทางทีมเยือนซะดีกว่า ส่วนราคาเสมออยู่ที่ 3.10 คู่นี้ตี๋ใหญ่มองว่าเสมอนี่ ไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่ ตี๋ใหญ่มองว่าราคาแบบนี้ไม่ได้เยอะไม่ได้มาก ถึงมากตี๋ใหญ่ก็ไม่แนะนำสำหรับคู่นี้ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคู่นี้ตี๋ใหญ่ก็ฝากสกอร์ต่ำไว้ด้วยตี๋ใหญ่คิดว่าอาจจะไม่เกิน 3 ลูก นั่นเอง โดยรวมแล้ว 3 คู่นี้เพื่อนๆพี่น้องคิดแตกต่างจากตี๋ใหญ่เช่นไรก็ สามารถสวนตี๋ใหญ่ได้เลย ถ้าหากชอบก็ตามได้ ถ้าหากไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนั่นเอง สุดท้ายแล้ว ตี๋ใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้อง กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของตี๋ใหญ่เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกมากมาย ฝากไว้นิดนึงตี๋ใหญ่ก็มีช่องทางการติดต่อ ก็สามารถ แอดมาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างที่ตี๋ใหญ่ได้ปักหมุดไว้ให้ ก็สามารถคลิกและแอดกันเข้ามาได้เลย ถ้าหาก ท่านใดสนใจอยากจะพูดคุยกับตี๋ใหญ่ก็คลิกและแอดกันมาเลย วันนี้กับผมตี๋ใหญ่ก็ต้อง กราบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ